สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พาพี่น้องมากินตำน้องไก่แซ่บๆครับพี่น้องนี่ครับน้ำปลาร้า
ใส่โทด้วยเนาะ
ใช่ครับตำน้องไก่แซ่บๆครับพี่น้อง ผักก็มี
หลอกผักกวางตุ้ง
หลอกผักกวางตุ้งแล้วก็ถั่วพูแล้วก็ผักสลัดครับพี่น้อง
ใช่ค่ะ
ก่อนกินเลี้ยงผักกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินเลยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
มาแซ่บมาโนด้วยกันครับพี่น้องเนาะ
ใช่ค่ะ
กินเลยครับ
เอาเลยคุณแดงลองดู
เดี๋ยวลองชิมน้ำปลาร้าก่อนครับพี่น้องลองซดน้ำปลาร้า
ม้วนใส่ผักชีด้วยนะคะพี่น้องเพิ่มความหอม ผักชีก็คุณแดงเขาซื้อมาจากร้านไทยใหญ่หอมมากนะคะพี่น้อง เป็นไง รสชาติ
สุดยอดครับ น้ำปลาร้าสุดยอดเลยครับพี่น้อง
หอมผักชีมากนะคะพี่น้อง
ใช่ครับ
ผักชี มาแซ่บมันโนด้วยกันทุกวันนะคะพี่น้อง
ใช่ครับ น่าอร่อยด้วยกันเนาะ ทุกวันเลยครับพี่น้อง มาครับพี่น้องกิน ตำขาไก่นะคะเนาะ ตำขาไก่เจ้ามันฮะ
ผักกวางตุ้ง หวานแล้วก็กรอบนะคะพี่น้อง
ผักอันนี้เมื่อก่อนเคยกินมันขมนะ แต่อันนี้ไม่ขมครับพี่น้อง ยังไม่ซื้อมาเยอะเพราะว่าเรื่องโกขมนะ แต่ไม่ขมครับพี่น้อง
มันน่าจะเป็น ที่พันมันเนาะ
น่าจะเป็นแบบนี้
เห็นเขาบอกว่าถ้ามันโดนแดดนานมันจะขมนะ
นะ
ที่มัน โดนแสงแดดเกินอะไรเงี้ยมันจะขม อันนี้ไม่ขมนะคะพี่น้อง
เพราะว่าเรื่องกบขมยังก็ไม่ได้ซื้อมาเยอะครับพี่น้อง
เมื่อก่อนมนไม่กล้ากินนะคะพี่น้องหลอกผักกวางตุ้งเห็นคุณแม่เขากิน คิดว่ามันขม มันไม่ขมนะพี่น้อง มันจะออกหวานแล้วก็กรอบ กัดกินเลยคุณแดงกับลูกอ่อน อร่อยดี
แซ่บจริงๆครับพี่น้อง
ปลาร้านี่สุดยอดมากเลยนะคะพี่น้อง ตำน่องไก่ก็เหมือนตำส้มตำทั่วไปเนาะ
แต่ว่า ต้มไก่ให้เปื่อยนิดนึงนะ มันจะได้กินง่ายครับ
ในไก่ก็ ต้มไก่ใส่เกลือนิดนึงใส่ผงชูรสนิดนึงนะคะพี่น้อง ให้มันมีรสชาติ ถ้าไข่สุกแล้วก็ ตักออกมาพักไว้ให้มันเย็นค่อยตำนะคะพี่น้อง ตำเครื่องทุกอย่าง ก็ ชิมรสชาติว่าที่เราต้องการ แล้วก็เอาน่องไก่ลงไปคลุกๆก็เสร็จแล้วนะคะพี่น้อง กินเยอะๆกันนะ น้ำหนักเริ่มลดแล้วนะคะพี่น้องคุณแดงค่ะ ส่วนมดนี่อยากลด แต่ไม่ลดนะคะพี่น้อง แย่งเขา ไม่อยากลด แต่ก็ มันก็ลดนะคะพี่น้อง น้ำหนักก็
เมื่อก่อนก็ 40 44 45เนาะ ขึ้นไปถึง
49
49ครับพี่น้อง แต่ตอนนี้ก็ลงมาเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง
45
ใช่ครับ
มะเขือเทศก็อร่อยดีนะคะพี่น้อง
เพราะว่ามันแบบ ถ้าแบบแรงตกใจอะไรอย่างเงี้ยครับพี่น้อง แบบกินข้าวก็หิวหิวอะไรอย่างเงี้ยครับพี่น้องเดี๋ยวเวลามากิน แป๊บเดียวก็อิ่ม แต่สักพักก็หิวอีกอะไรอย่างเงี้ยครับพี่น้อง ที่บ้านแรงเขาจะถ้าเป็นแบบนั้น ถ้าเราตกใจอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่า ฟันเนาะ พันป้ายอะไรอย่างเงี้ยครับพี่น้อง
ไทยจะเรียก
ขวานนี้อะไรอย่างเงี้ยครับพี่น้อง ถ้าเป็นที่บ้านแรง เมื่อก่อนแรงก็ให้น้องมนเขา แลกมาให้อยู่นะ ก็ดีขึ้นนิดนึงเนาะ เพราะว่า คุณย่าให้มาอยู่ครับพี่น้องสายชิ้นอะไรอย่างเงี้ย เขาให้มาแบบเขาทำเอาเองอะไรเงี้ยครับพี่น้องเขาให้มาแล้วก็มัดแขนมัดขาเนาะ เวลาแลกคอนอะไรเงี้ยครับพี่น้องแลกกันเอง
ผูกหรือเปล่า
มัดก็ได้ผูกก็ได้ น้องมนก็ตอนเย็นๆวันที่แรงเกิด น้องมนก็ไปนั่งที่หน้าประตู ก็แลกให้แรงมาอยู่ด้วยอะไรเงี้ยครับพี่น้อง แล้วก็ผูกแขนผูกมือเอาผูกแขนผูกขาอะไรเงี้ยครับพี่น้อง ก็ดีขึ้นนิดนึงนะ เพราะว่า <coughs> เมื่อก่อนน้องมนเขา ชอบแกล้งแรงอะไรเงี้ยพี่น้องแบบไปอยู่แบบในมืดๆอะไรเงี้ยเวลาแรงไป เขารู้ว่าแรงจะเดินผ่านไปทางนั้นเขาก็ไปอยู่ในมืดๆแล้วก็จ้าเออะไรเงี้ยครับพี่น้อง เมื่อก่อนตกใจจนโทรศัพท์หลุดแล้วก็หน้าจอแตกเลยเนาะใช่ไหม
อืม
น้องมนเขาชอบแกล้ง ไปอยู่ในมืดๆอะไรอย่างเงี้ย
เอาเลย
ไม่หมดเลย แซ่บแซ่บโนโนเลยครับพี่น้อง
นานๆกินเนาะอร่อยดี
ใช่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆคร
ขอบคุณมากๆคั่ะ
บ